สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวสุดมันและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ถ้าคุณเป็นสายซิ่งชอบความเร็วหรือหลงใหลในโลกของรถยนต์บอกเลยว่าคุณมาถูกที่แล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำเสนอให้คุณทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบที่เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเปิดราคาให้เห็นกันชัดๆว่าความแรงระดับนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นเจ้าของ บอกเลยว่ารถยนต์เหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ตัวเลขแรงม้าเท่านั้น แต่ยังมีการออกแบบที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและการตอบสนองที่เหนือระดับเรามาเริ่มกันเลยครับ คันแรกที่เราต้องพูดถึงก็คือ Mercedes เอ เอ็ม จี ซี แอล เอ สี่สิบห้า เอส ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี บวกปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานคอมแพคที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบที่แรงถึง สี่ร้อยสิบหก แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องยนต์แค่ สี่ สูบและยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนมั่นคงยิ่งขึ้นราคาจำหน่ายในตลาดยุโรปเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราว สามจุดหนึ่ง ล้านบาทไทย หากนำเข้าไทยคาดว่าจะมีราคาเกิน ห้า ล้านบาทแน่นอน ต่อกันที่คันที่ สอง Honda Civic Type R ปี สองพันยี่สิบห้า รถขวัญใจสายซิ่งจากญี่ปุ่นรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo ให้กำลัง สามร้อยสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ใช้เกียร์ธรรมดา หก สปีด ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา สี่จุดเก้า วินาที ซึ่งแม้จะไม่เร็วเท่า เอ เอ็ม จี แต่ก็ถือว่าเร็วมากสำหรับรถขับหน้าที่ไม่พึ่งระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ราคาเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทไทย หากนำเข้าไทยรวมภาษีและค่าใช้จ่ายต่างๆคาดว่าอาจสูงถึง สาม ล้านบาท คันต่อมาคือ Audi เอ ส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์หรูที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบเช่นกันแต่ให้แรงม้าสูงถึง สามร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควาโทรที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ทำให้สามารถทำศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน สี่จุดห้า วินาทีราคาเริ่มต้นในตลาดยุโรปอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สอง ล้านบาทไทย อีกหนึ่งตัวแรงจากแดนอาทิตย์อุทัยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ สองพันยี่สิบห้า แม้ในรุ่นใหม่นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบแบบบ็อกเซอร์ สี่สูบให้กำลังประมาณ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหก วินาที จุดเด่นของ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ คือช่วงล่างที่เซตมาเพื่อความมั่นคงในการเข้าโค้งและความสนุกในการขับขี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หากนำเข้าไทยก็น่าจะขยับขึ้นไปถึง สาม ล้านบาทเช่นกัน ต่อมาเรามาดูตัวแรงจากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สองสามห้า ไอ X Drive Gran Coupe ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที ดับเบิลยู Twin Power Turbo สี่สูบให้กำลัง สามร้อยสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สี่จุดเจ็ด วินาทีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทไทย หากนำเข้าไทยคาดว่าจะอยู่ที่ราว สามจุดสอง ล้านบาท ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของความแรงและชอบแนวสปอร์ตแท้ๆ ต้องไม่พลาด Abarth หกร้อยเก้าสิบห้า เอส เอส ปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็จัดจ้านมาก ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และน้ำหนักตัวเบาเพียง หนึ่งพันสี่สิบห้า กิโลกรัม ทำให้เร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง หกจุดเจ็ด วินาที ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทไทย อีกหนึ่งรถที่แรงไม่แพ้กันและกำลังมาแรงในสาย อี วี คือ Hyundai Ioniq ห้า เอ็น ปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแต่ก็ต้องขอพูดถึงเพราะสามารถเทียบชั้นได้ในเรื่องความเร็ว ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวม หกร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดสี่ วินาที ถือว่าเร็วกว่าเครื่องยนต์ สี่ สูบเกือบทุกคันที่กล่าวมาราคาเริ่มต้นในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทไทย และสุดท้ายกับคันที่ถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาเครื่องยนต์ สี่ สูบปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Porsche เจ็ดร้อยสิบแปด Cayman จี ที เอส สี่จุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบให้กำลัง สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดเก้า วินาที และด้วยน้ำหนักตัวที่สมดุลบอดี้แอโรไดนามิกและการปรับจูนช่วงล่างจากสนามแข่งทำให้การขับขี่นั้นเฉียบคมและแม่นยำมาก ราคาเริ่มต้นในต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดสอง ล้านบาทไทย และถ้านำเข้าไทยแบบเต็มรูปแบบรวมภาษี อาจพุ่งไปถึง เจ็ด ล้านบาทได้เลย สรุปแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบไม่ได้จำกัดอยู่แค่รถราคาถูกหรือรถทั่วไปอีกต่อไป แต่กลายเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาให้มีสมรรถนะสูงสุด แข่งขันกับรถเครื่องยนต์ใหญ่ๆได้สบายโดยเฉพาะรุ่นที่ใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เทอร์โบคู่หรือเกียร์ที่เซ็ตมาเฉพาะสำหรับสนามแข่ง ไม่ว่าคุณจะชอบความแรงแบบยุโรปสไตล์ เอ เอ็ม จี หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือชอบการเซ็ตช่วงล่างสุดมันแบบญี่ปุ่นอย่าง Type R หรือ ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ หรือจะสนใจเทคโนโลยีไฟฟ้าอย่าง Ioniq ห้า เอ็น ก็มีตัวเลือกให้คุณมากมายในปีนี้ อยู่ที่งบประมาณและสไตล์การขับขี่ของคุณเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Ace ไว้ด้วยนะครับ และถ้ามีรถรุ่นไหนที่คุณอยากให้เรานำมารีวิว หรือเปรียบเทียบกันก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขีดขีดขีด